สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องโซดาสิพามาท้ากระเทยเฒ่าคนหนึ่งนะคะชื่อว่าบอลลี่เป็นคนดังใน TikTok ถ้าแน่จริงอ่ะ ก็มาเจอกันได้เลย ต่อจากนี้ไปนะ โซดาคนนี้นี่ล่ะสิขึ้นแท่นเป็นเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งของเมืองไทยให้ได้
อีกระเทยน้อย มึงมั่นอกมั่นใจอย่างสิมาท้าโค่นตำแหน่งเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งจังกู มึงอยากพ้อกูหลายแม่นบ่เดี๋ยวกูจัดให้ กูสินำตบเหยียบแขวมึงฮอดบ้านเลยล่ะ กูว่าต้องแม่นอีกระเทยน้อยขาโคงผู้นี้แท้เลย ที่ด่ากูอยู่ในคลิป มึงคือสิคิดเนาะว่ากูสิหาบ้านมึงบ่พ้อนั่นมื้อนี้ล่ะ กูสิตบสั่งสอนให้เลือดปากมึงออกไปเลย เซรั่มนาราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเซรั่มนาราแปลว่าเซรั่มนาราเพราะว่าการที่เขาเป็นเซรั่มนารา
โซดา มึงเปิดคลิปอีหยังเสียงดังคักแน่แท้มึงบ่ย่านที่บ้านเขาหนวกหูติ
โอ้ย หูเพิ่นแหมบ่แม่นหูหนู นี่หนูกำลังเบิ่งพี่บอลลี่อยู่ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
บทลงบทลี่ใส่อีกบัดนี่
โอ้ยกับพี่บอลลี่ข้อกากันเด้แม่บ่รู้จักติ
หึกูบ่รู้จักดอก
โอ้ยเฒ่าแล้วก็จังสั่นล่ะ
คุยหยังกันอยู่น้อแม่กับลูก
โอ้ยกะอีโซดานี่ล่ะจักแม่นมันเปิดคลิปอีหยังฮ้องอยู่กากกากอยู่แม่ล่ะรำคาญรำคาญ
นี่พี่ใบมาพอดีเลย นี่ เอื่อยเบิ่งไปคลิปใหม่พี่บอลลี่แล้วเพึ่งลงเลยเด้นี่
อ๋อ คลิปนี้นะเอื้อยเบิ่งแล้ว
<laughs> เออ พี่ใบ หนูอยากดังคือพี่บอลลี่อ่ะเฮ็ดจั่งใดดีอ่ะ
โอ้ยฮ้องอยู่กากกากจังสิกะดังสันติ กูก็นึกว่ามันเป็นบ้า
เอาแม่ เจ้าคือมาบ่อยพี่บอลลี่ข่อยแบบนี้ เจ้ารู้บ่ว่าคนดังอ่ะ หาเงินได้มื้อละบักหลายเลยเด้ทั้งงานรีวิวสินค้า งานโชว์โตวถ้าหนูดังแบบนี้นะ หนูสิเอาเงินมาให้แม่เบิดเลย
โอ้ยน้ำหน้ายังมึงนี่ติ มึงสิดังคือเขา ดำกะดำ น้ำกะบ่อาบ ขี้ไคคอกะเฮ็ดเล่มเลอยู่โอ้ยโอ๊ยกูไปดีกว่า
เอ้ามาแย่อันนี้แม่โอ้ยพี่ใบ หนูอยากดังคือพี่บอลลี่อ่ะ หนูต้องเฮ็ดจั่งใดดี
ถ้าโซดาอยากดังน่ะ โซดาก็ต้องเฮ็ดคลิปลงโซเชียลดู๋ๆเข้าใจบ่
เฮ็ดคลิปอิหยังล่ะเอื้อย คิดออกแล้ว สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องโซดาสิพามาท้ากระเทยเฒ่าคนหนึ่งนะคะชื่อว่าบอลลี่เป็นคนดังใน TikTok ถ้าแน่จริงอ่ะ มาเจอกันได้เลย เพราะว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ โซดานี่แหละสิขึ้นแท่นเป็นเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเองค่ะ ส่วนพี่บอลลี่น่ะเหรอ เตรียมตัวตกกระป๋องได้เลยจ้า
ว้ายโซดาเป็นหยังคือเว้าแบบนั้น
อุ้ยย่านอีหยังเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่าเกราะกระแสจ้า แล้วบ่ว่าหยังดอก
โอ้ยบัดเทื่อเขาบ่พอใจแล้วนำมาตบฮอดบ้านล่ะ
โอ้ยก็ดีต้นเนาะมาเลยมาเลยถ้าเรามาอีหลีนะหนูสิโดดก่อนแล้วเลยล่ะ
โอ้ย แต่เอื้อยว่าการเฮ็ดคลิปเกาะกระแสเขาโดยการด่าแบบนี้เนี่ยมันบ่ดีเลยเด้โซดาบ่ย้านถูกทัวร์ลงติ
โอ้ยภาษาทั่วสิไปย่านอหย่างเดี๋ยวนี้เอ้ยใบรู้จักคำว่า แฮงดาแฮงดังบ่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้น้องโซดานะคะสีมาขอถากกระเทยเฒ่าคนหนึ่งชื่อว่าบอลลี่ข้อกากค่ะ ถ้าแน่จริงอ่ะก็มาเจอกันได้เลย เพราะว่าต่อจากนี้ไปนะ โซดาคนนี้นี่ล่ะสิขึ้นแทนเป็นเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งของเมืองไทยได้
โอ้ย
ส่วนพี่บอลลี่น่ะเหรอเตรียมตัวโต๊ะกระป๋องได้เลยค่ะ
โอ้ยอีกระเทยน้อยมึงมั่นอกมั่นใจอย่างสิมาท้าโค่นตำแหน่งเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งจังกู มึงคิดหน่อยไปซะแล้วคนจังมึงกับโคกสิแค่ก่อกระแสคนดังจังกูไปมือๆเท่านั้นล่ะมึงอยากพ้อกูหลายแม่นบ่เดี๋ยวกูจัดให้กูสินำตบเหยียบแขวมึงฮอดบ้านเลยล่ะ
ยีแล้วอีตอนสาวๆที่ข้างตาคงทรงใจ ฉันจะเล่ากับ
โซดา ถ่ายคลิปลง TikTok อีกแล้วติ คือบ่ไปหาอาบน้ำแหน่
โอ้ยเรื่องของหนูนะ
โอ้ยไปหาอาบน้ำแหน่เถาะไปนี่ก็บ่ได้อาบมา2-3มื้อแล้วบ่แม่นติรู้บ่ว่ามันกุย
โอ้ย จักกุยมองใดบุกินตัวเขาออกจาก
หอมอิหยังล่ะขนาดเอ้ยยืนอยู่ไกลๆยังได้กลิ่นปลาเค็มเลยเอานี่สบู่เอาไปใช้เอ้ยซื้อมาฝาก
สบู่อีหยังนั่น
สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap โตนี่นะใส่แล้วกลิ่นหอมติดโตเบิดมื้อเลยล่ะ ที่สำคัญนะมันจะเฮ็ดให้โซดานะขาวขึ้นพร้อมอยากเป็นเน็ตไอดอลบ่แม่นติเอาไปใส่เลยมันจะได้งามๆแล้วคนติดตามน่ะจะได้หลายๆ
ใส่แล้วขาวอีหลีตีไอใบ
แน่นอนอยู่แล้วเบิ่งผิวเอื้อยติล่ะนี่เอื้อยก็ใส่สบู่โตนี่ล่ะใส่โตเดียวจบใส่ได้ทั้งหน้าทั้งโตเลยบอกเลยว่าสิวกระฝ้าน่ะหายเกลี้ยงนี่เอื้อยก็เพิ่งไปซื้อมาเลยเด้เพราะว่าของเอื้อยน่ะมันเบิดพอดี
ขอบคุณเอใบหลายๆด้วยจ้า
จ้า เดี๋ยวขาสันเอื้อยไปหาผู้บ่าวก่อนเด้อห้ามบอกอีแม่เด้อ
โอเค บ๊ายบา ย
กูว่าต้องเป็นอีกกระเทยน้อยขาโคงผู้นี้แท้เลยที่ด่ากูอยู่ในคลิป มึงคือสิคิดเนาะว่ากูสิหาบ้านมึงบ่พอนั่น มือนี่ล่ะกูสิตบสั่งสอนให้เลือดปากมึงออกไปเลย ไง มึงเป็นบอกอีกกระเทยน้อยที่อัดคลิปด่ากูในโซเชียลนะ
ฮะพี่บอลลี่
มึงกับคงสิอึ้งแม่นบอกกูเป็นอย่างจังน้ำมึงมาฮอดบ้านได้มือนี่ละกูมาฮอดมองกูจะตบมึงให้แขวหลุดไปเลย
พี่บอลลี่พี่บอลลี่ตัวจริงป่ะนี่บ่คิดบ่ฝันเลยว่าเขาสิได้พ้อกัน แต่ว่า เป็นหยังตัวจริงคือผู้ให้แท้คือบ่คือใน TikTok เลยจักเม็ด
ปาดอีห่านี่มึงอัดคลิปด่ากูยังบ่พอมึงยังสิมาว่าโตจริงกูบ่คือใน TikTok อีกติ โตจริงกูบ่คือใน TikTok มองใดเช็ค
บ่คือจักหม่องเลยอ่ะตัวจริงทั้งดำทั้งแหล่ แถมหน้าตาบานๆอีกต่างหากอ่ะ
อีห่าตามอย่างมึงเอ้ยสภาพนี่ติสิมาวายผู้นั้นผู้นี้สีผิวมึงกับสีผิวกูก็ไม่ได้ต่างกันไปเลยดอกสภาพจังเสียนะอยากเป็นคนดังโอ้ยคนจังมึงก็ได้แค่เกาะกระแสคนอื่นไปมือๆเท่านั้นล่ะอีกกระเทยน้อย
ปาดเจ้าคือมาบอกให้กันคักแท้ยายที่เจ้าน่ะนะสภาพป่านซากศพเจ้ายังดังได้เลยเป็นหยังข่อยคือสิเป็นบ่ได้
ปาดมึงกล้าดีจังเลยมาว่ากูปานซากศพมือนี่ละกูจะตบมึงให้แขวหลุดไปเลยอีกกระเทยบอกตาบอกเกีย มึงอย่ายุ่งกู มึงยุ่งกู อย่าตบกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้กูบอกให้สุดหยุด เป็นอีหยังกันนี่คือมาตีลูกแม่แบบนี้ฮะ
คือจังสี่ดอกจ้าแม่มหนูสองคนเนี่ยบ่ได้ตีกันเด้จ้าอันหยอกกันซื่อๆจ้า
หยอกอีหยังอีโซดามันคือมีสภาพแบบนี้
บ่มีหยังอีหลีดอกจ้ะแม่ยายบอลลี่เพิ่นก็แค่หยอกหนูซื่อๆม่วนดีจ้าหนูมัก
เอ้า หน้ามึงก็เป็นแบบนั้นล่ะ
อ๋อ คือจังสี่ดอกจ้าแม่น้องโซดาน่ะมันแต่งหน้าเอฟเฟกต์ซื่อๆนี่เทรนด์ใหม่ in trend เลยเด้นี่โอ้ยนี่เมื่อนี้พวกหนูว่าสิพากันเฮ็ดคอนเทนต์แม่จ้า แม่นบอโซดา
แม่นจ้ะแม่
โอ้ยกระสั่นกันแล้วไปแม่ก็ตกใจหมดนึกว่าซุ่มสูตีกัน
บอจ้าแม่
โอ้ คือหน้าคุ้นๆ แม่ว่าแม่เคยเห็นโตอยู่ไสนี่ล่ะ
อ๋อ นี่ล่ะจ้ะแม่ คนที่อยู่ในคลิปอันที่หนูเอาให้แม่เบิ่งนั่นจ้า นี่จ้าพี่บอลลี่ตัวจริงเสียงจริงเลยจ้า ถึงตัวจริงสิบ่คือในคลิปปานใดจ้า
โอ๊ยเจ็บ
อย่าบอกเด้อว่าอีที่มันห้องกากกากอยู่ในคลิปนั่น
แม่นจ้ะแม่หนูนี่ละ
ว้ายอีหลีติ เออให้แม่ถามแน่มึงบ่เจ็บคอติ แต่ละคลิปของมึงน่ะมึงสิห้องหาสิแตกอีหยังคักแน่แท้หูบ่ว่าคนฟังน่ะเขาแสบหูหมดแล้ว
มันเป็นคอนเซปต์ดูซื่อๆจ้ะแม่
เออเทื่อหน้าเทื่อหลังน่ะก็ผ่อนเสียงลงแน่โอ้ย แม่ละเจ็บคอแทน
จ้าแม่
เออคันบ่มีหยังแล้วก็ตามสบายเด้อแม่ไปธุระก่อน
จ้าแม่สวัสดีจ้า โอ้ย กูโล่งอกเบิด กูนึกว่าแม่กูสิถูกตำรวจมาจับข้อหาทำลายทารุณกรรมสัตว์อีก โอ้ย โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย มายืนอย่างอยู่นี่กูละตื่นเบิด โอ้ย โซดาให้เอ้ยถามมึงแน่ บางหันน่ะมึงซอยเอ้ยเฮ็ดหยัง กูนึกว่ามึงสิบอกแม่มึงฟ้องแม่มึงไปละดิ
อ๋อ ก็หนูเป็น FC พี่บอลลี่เนาะหนูฮักพี่บอลลี่แฮงแฮง
ฮะ มึงหักกูแต่มึงอัดคลิปด่ากูนี่นะ
อ้าวคันหนูบ่เฮ็ดจังซั่นแล้วพี่บอลลี่สิมาหาหนูบ่ล่ะอันนั้นมันเป็นแผนของหนูเอง
โอ้ยแบบนี้ก็มีติกูบ่เคยพอ กูจะเป็นเงิดมึงขักซะ
พี่บอลลี่เฮ็ดคลิปด่าหนูแน่เด้อนะนะหนูอยากดังนะนะ
โอ้
นะ
ย เสียใจค่ะกวาดคลิปด่าเฉพาะคนที่เขาดังๆเท่านั้นเด็กน้อยน้ำบ่อาบกระโปกกระโปกคือมึงนี่กูบ่อัดคลิปให้ดอกอย่าหวัง
นะพี่บอลลี่หนูอยากดังนะ
อ๋อ ฟังเอ่ยเด้อโซดาคันมึงอยากดังอะนะมันก็มีตั้งหลายวิธีมึงบ่จำเป็นสิมาเฮ็ดให้มันมีดราม่าอีหยังจังสี่ดอกเอาจังซี่ซะไปเอ่ยสิสอนมึงให้มึงเฮ็ดจังใดจังสี่ดัง แต่กูขอร้องมึงหลายๆแล้วตอนนี้มึงไปอาบน้ำซะก่อนไป กุยกุย ทั้งกุยทั้งหึน
กุยอยู่ติ
โอ้ยกะกุยละเนาะกุยจนแสบดังไปหาอาบน้ำซะก่อนไป ว่าแต่ สบู่อีหยังตั้งอยู่หม่องนี้นะ
อ๋อ นี่ติ สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap เอื้อยใบเพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นเห็นว่าใช้ดี เอานี่หนูให้ เอื้อยลองเอาไปใช้เบิ่ง
ก่อนที่มึงจะเอามาให้กูใส่นะมึงเอาไปใส่เองซะก่อนไปคันสบู่ก้อนนี่มันดีแท้ระดับกินกุยของมึงได้นี่กูจังสิใส่แต่ถ้าใส่แล้วนี่ยังกุยอยู่คือเก่านะ กูว่าเอาไปโยนถิ่มซะไปกูบ่กล้าใส่ดอก
ทำไมทุกคนต้องมาให้หนูไปอาบน้ำน้ำหนูมาเข้าใจ
โอ้ยอีนี่แหมกับมันกุยแหมมึงบอกบ่รู้เรื่องบ่ไปเป้าไปหาอาบ จนนู้น
โอ้ย หนูไปอาบน้ำก็ได้ แต่ว่าพี่บอลลี่อย่าฝ่าไปไซเดอร์ ต้องถามสอนหนูเฮ็ดคลิปลงต่อๆก่อน โอเคบ่
เออนะบ่เฝ้าไปใส่ดอก ไปหาอาบน้ำ
เออ ว่าแต่ ก่อนไปหนูขอหอมพี่บอลลี่จักเทื่อหนึ่งได้บ่จ้า
ฮะ มึงที่มาหอมกูนี่นะ
นะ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 
โอ้ยบอสออกไปอีห่านี่มันก็ยิ้มหมูเด้งแท้มึงเห็นปากอยู่อย่างอยู่นี่ว่ากูเป็นกุนเชียงนี่โอ้ย ยาว
สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap คืนความสว่างให้กับผิว ด้วยเม็ดสครับจากผงกาแฟ ผสานเข้ากับสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื้น ลดสิวกระฝ้า ใช้ได้ทั้งผิวหน้า แล้วก็ผิวกายเลยครับ สบู่ Jumbo Soap ขนาด 100 กรัม อยากอวดผิวขาว เผยผิวใส ต้องลองใช้ตัวนี้เลยครับ สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap